สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจกลุ่มเหรียญพระแก้วมรกตปีสองสี่เจ็ดห้าสำหรับคลิปนี้ผมเต้พระแก้วเปิดไอเป็นกลุ่มเหรียญนะครับจะมารีวิวเหรียญพระแก้วมรกตเนื้อทองแดงให้ชมกันสามบล็อกสามพิมพ์นะครับ ในสารระบบที่ผมได้จัดทำไว้นะครับเนื้อทองแดงพระแก้วมรกตปีสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยจะมีแปดบล็อกแปดพิมพ์นะครับในคลิปนี้ผมจะเอามารีวิวให้ชมกันสามบล็อกสามพิมพ์นะครับในเหรียญนี้จะเป็นเหรียญพิมพ์ที่สองนะครับบล็อกลึกพิมพ์สองแล้วก็เหรียญนี้บล็อกลึกพิมพ์ที่สามนะครับโนสามแล้วก็เหรียญนี้เป็นพิมพ์ที่สี่นะครับ มาให้ชมกันสามบล็อกนะครับสำหรับคลิปนี้ไปชมกันที่โนสองนะครับ number สองนะครับที่ผมเรียกโนสองที่ เวลาโพสต์หน้าเพจนะครับอันนี้ number สองนะครับบล็อกลึกโนสอง ทุกอย่างจะเหมือนกับบล็อกหนึ่งนะครับแต่ว่าดอกไม้จะเยื่อนออกด้านข้างแบบนี้นะครับจะเบลอออกด้านข้างนะครับเป็นการปั๊มขยื่นนะครับ จำหน้าจำพิมพ์ให้ดีนะครับพระแก้วเนื้อทองแดงแต่ละบล็อกแต่ละพิมพ์แปดบล็อกแปดพิมพ์หน้าเขาจะไม่เหมือนกันนะครับอ่ะไปชมกันที่บล็อกที่สองเหรียญนี้นะครับหน้าตาประมาณนี้นะครับจากปลายพระเกศาลงมานะครับแล้วก็พระอุณาโลมคมชัดหน้าตา สมบูรณ์ใหญ่นะครับเหรียญบล็อกลึกพิมพ์หนึ่งพิมพ์สองนะครับจะใหญ่แบบนี้นะครับก็จำหน้าตาองค์พระจำรูปลักษณะกันไว้นะครับเครื่องฉลองพระองค์ก็ประมาณนี้นะครับ ผิวเหรียญเรียบตึงดอกไม้อย่างนี้นะครับเต่งชัดแบบนี้นะครับก็มีขยื่นออกด้านข้างอย่างนี้อย่างนี้นะครับอันที่เรียกว่าบล็อกสองนะครับ สังเกตผิวเหรียญนะครับผิวเหรียญเขาจะเรียบตึงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เครื่องฉลององค์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฐานโบคว่ำโบหงายคมชัดนะครับสร้อยผ้าทิพย์คมชัดอย่างนี้นะครับ จะใหญ่จะหนาจะชัดนะครับสำหรับพิมพ์หนึ่งและพิมพ์สองนะครับ ผมจะโพสต์ไว้หน้าเพจว่าโนหนึ่งโนสองโนสามโนสี่โนห้าโนหกนะครับ ก็จะเป็นเรียงเบอร์ไว้นะครับแต่ละเบอร์แต่ละพิมพ์ความคมชัดจะไม่เท่ากันนะครับ อันนี้โนสองเนาะบล็อกลึกพิมพ์ที่สองหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับหน้าตาจะเหมือนกันนะเอาละผมลองเอา พิมพ์ที่สี่มาให้ดูนะครับ พิมพ์ที่สี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับหน้าแบบนี้นะครับพิมพ์ที่สองก็หน้าตาแบบนี้หน้าตาไม่เหมือนกันนะครับจำหน้าให้ดีนะครับเรียงตามลำดับเบอร์ได้เลยนะครับ ขอบตัดเรียบนะครับขอบตัดกระบอกนะครับเรียบคมแบบนี้นะครับไม่มีซี่ไม่มีเส้นไม่เป็นฟันปลานะครับถ้าเจอเป็นเส้นเป็นซี่เป็นฟันปลานะครับเก๊นะครับวางได้เลยนะครับ นี่นะครับขอบตัดเรียบนะครับขอบตัดเรียบแบบนี้นะครับของเก๊เขาทำได้แล้วนะครับ ของเก๊เขาทำได้แล้วนะครับ ก็เอาไว้ดูประกอบการตัดสินใจเฉยๆนะครับ ยันด้านหลังเป็นมรรคมีองค์แปดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับยันมรรคมีองค์แปดด้านหลังผิวเหรียญเรียบตึงทองแดงทุกบล็อกทุกพิมพ์จะไม่ปั๊มชื่อด้านหลังนะครับจะไม่ปั๊มชื่อด้านหลังเนาะ แปดบล็อกแปดพิมพ์นี้จะไม่มีชื่อนะครับผิวเหรียญเรียบตึงแบบนี้ยันมรรคมีองค์แปดชัดเจนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ไปชมกันที่บล็อกที่สามนะครับบล็อกที่สามหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ หน้าตาจะชัดมากนะครับบล็อกที่สามคมนะครับเนี่ยจากปลายพระเกศาลงมาคมกริบเลยนะครับ พระอุณาโลมก็คมชัดเหรียญนี้สมบูรณ์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมีผิวไฟนะครับ พระอุณาโลมตรงหน้าผากนะครับตรงกลางตรงหน้าผากก็คมชัดนะครับเหรียญนี้ ผิวไฟส้มๆนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับนี่นะครับดอกไม้คมชัดผิวเหรียญเรียบตึงนะครับผิวไฟด้วยสำหรับเหรียญนี้นะครับ นี่นะครับฐานบัวคว่ำบัวหงายคมชัดนะครับผิวเหรียญเรียบตึงดอกไม้คมชัดนะครับ ไปชมกันด้านหลังนะครับ มากมีองค์แปดเหมือนกันนะครับ ยันเดียวกันหมดนะครับทองแดงนะครับ ทุกบล็อกทุกพิมพ์ยันเดียวกันหมดนะครับเป็นยันมักมีองค์แปดนะครับ นอกจากพิมพ์หลังหนังสือที่จะปั๊มว่าฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ ร้อยเจ็ด สอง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 เจ็ดสองสี่เจ็ดห้านะครับขออภัยนะครับ อันนั้นจะไม่ใช้ยันนะครับไปชมกันที่บล็อกที่สี่นะครับบล็อกที่สี่ผิวไฟนะครับ นี่นะครับหน้าตาองค์พระประมาณนี้นะครับบล็อกที่สี่นะครับเหรียญนี้จริงๆถ้าไม่สะท้อนแสงผิวไฟส้มมากนะครับ นี่นะครับอาจจะมีเส้นเนี่ยนะครับมีเส้นลางๆบนพื้นเหรียญอันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เนื้อแตกเข้าไปนะเป็นเนื้อเกินขึ้นมานะครับพิมพ์ที่สี่จะมีแบบนี้นะครับเป็นเนื้อเกินแบบนี้นะ นี่นะครับเนื้อเกินแบบนี้เนาะเนี่ยนะครับเป็นเนื้อเกินบนบนบนพื้นผิวเหรียญแบบนี้ไม่ใช่เส้นแตกนะเป็นเนื้อเกินขึ้นมานะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับนี่ผิวไฟนะครับ ดอกไม้เขาจะเบลอๆออกประมาณนี้นะครับพิมพ์ที่สี่นะครับ เหรียญนี้ได้ได้ ได้ความสมบูรณ์ของผิวไฟนะครับ หน้าตาประมาณนี้เนาะจำหน้าตากันไว้นะครับ นี่นะครับ ขอบตัดเรียบเหมือนกันนะครับทุกบล็อกทุกพิมพ์นะครับ ยันด้านหลังก็มักมีองค์แปดนะครับ จริงๆเป็นผิวไฟแบบนี้นะครับเนี่ยทำไมสะท้อนแสงนี่นี่คือผิวจริงๆนะครับ นี่ผิวไฟแบบนี้นะสมบูรณ์นะครับผิวไฟนะครับ บางคนก็ชอบผิวไฟบางคนก็ชอบผิวหิ้งบางคนก็ชอบผิว ปีกแมงทับนะครับแล้วแต่สไตล์นะครับ นี่นะครับผิวไฟเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ไม่ได้ปรับแสงนะครับเป็นการ แสงที่ส่องมาจากโคมไฟเป็นสะท้อนหักเหแสงเองนะครับ อ่ะนี่นะครับก็ให้ชมกันคร่าวๆสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้แยกพิมพ์แยกบล็อกกันทองแดงมีทั้งหมดแปดบล็อกแปดพิมพ์นะครับเอามาให้รีวิวให้ชมกันสามบล็อกสามพิมพ์นะครับขอบคุณที่ติดตามคลิปกันมานะครับคลิปหน้ามีความรู้ใหม่ผมจะมาแชร์กันอีกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ